เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
เจอสิ่งที่มันใช่สำหรับเราใช่ไหม
ถูกครับ มันใช่ มันเหมือนรักแรกที่เจอเลยแค่ 8 ปีก่อนมันก็มีเรื่องที่ช็อกเอิร์ธ
โอ้โห
นี่คือแฮกเกอร์ที่เขาเรียกว่าระดับ nation state ฮะมันคือกลุ่มแฮกเกอร์ที่ถูกสนับสนุนโดยรัฐบาลต่างชาติ หรือหน่วยงานข่าวกรองต่างชาติ ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของประเทศหรือของโลกเนี่ยครับ
แล้วมันคือ
มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า
แล้วตอนนี้เอิญก็อยู่ที่งานเปิดตัว service ใหม่ที่ชื่อว่า Azurites Open XDR ของ Cynclair ค่ะ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของ Cyber Security ที่เป็นของคนไทย ปกติแล้วพอพูดถึง Cyber Security เราก็มักจะนึกถึงบริษัทที่เป็นบริษัทต่างชาติใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี่ยคือบริษัทของคนไทย แล้วก็มีนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่อง Cyber Security มากมาย มีการนำ AI เข้ามาใช้ด้วยนะคะ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลย ตามมาดูกันเลยค่ะ ภายในงานก็มีผู้บริหารจากองค์กรต่างๆ พันธมิตรทางธุรกิจ และสื่อมวลชนจากทั้งในไทยและต่างประเทศมาร่วมงานกันค่ะ ซึ่งเป็นการเปิดตัวบริการใหม่ด้านการป้องกันภัยไซเบอร์ขั้นสูง ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์สำหรับองค์กรต่างๆ Azurites Open XDR โดยบริษัทสตาร์ทอัพ Cynclair ผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์สัญชาติไทย แต่ได้มาตรฐานระดับโลก โดยคุณธนจักร วัฒนกิจ ผู้ก่อตั้งและ CTO ของบริษัท Cynclair คุณโจเอล วอง CEO และทีม Cynclair ก็ได้กล่าวถึงที่มาที่ไป จุดเด่นของบริการ ฟีเจอร์ต่างๆ และ demo บริการนี้ให้ดูกันด้วย นอกจากการเปิดตัวบริการ Azurites Open XDR แล้ว ก็ยังมีพิธีลงนามใน MOU ความร่วมมือระหว่าง Cynclair กับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT ด้วยค่ะ ฟังแล้วเอิญอยากจะชวนผู้บริหารที่เป็นผู้ก่อตั้ง Cynclair มานั่งคุยกันเลยค่ะ ตอนนี้เอิญก็อยู่กับคุณเอิร์ธ ธนจักร วัฒนกฤษ CTO บริษัท Cynclair จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอิญครับ
เมื่อกี้ดูบนเวทีแล้ว ขอชวนมานั่งคุยกันตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่าแบบเรื่องราวมันน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับผม ครับ
บนเวทีเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดละเอียดว่าแบบที่มาที่ไปของคุณเอิร์ธเป็นยังไงกันขอถามเลยทำไมถึงมาสนใจเรื่อง Cyber Security อะคะ
ก็คือเอิร์ธเนี่ยก็เรียนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเมลเบิร์นนะครับ
ค่ะ เรียนมาที่เดียวกันนะแต่คนละมหาวิทยาลัย
เออเมลเบิร์นก็แล้วใช่ฮะใช่ฮะ
<laughs> ค่ะ
แต่ผมเรียนตั้งแต่ high school เลยครับ เรียนจบมาเนี่ยก็โอเค ก็ได้เข้ามหาลัยชื่อ RMIT นะฮะเป็นสาขาซอฟต์แวร์ครับพี่เอิญฮะ
โอ้ ว้าว อืม ดูดีมากเลยนะ
RMIT ผมเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยครับผมไม่ชอบสไตล์
อืม
ผมไม่ได้บอกมหาลัยแย่นะครับ มันแค่สไตล์ของผม เอิร์ธเป็นคน extreme อะเวลาเอิร์ธชอบเอิร์ธก็ชอบไปเลย เวลาเอิร์ธไม่ชอบเอิร์ธก็ไม่ชอบเลยนะฮะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเอิร์ธไม่ชอบมหาลัยเอิร์ธก็ไม่ไปเรียนเลยฮะแล้วก็ไม่ไปสอบด้วย ไม่สอบไม่ไปสอบมันก็แน่นอนด้วยครับ
เขาก็ไม่ให้จบสิคะ
ใช่ครับถูกครับพี่เอิร์ธเขาก็ไล่ออก แต่ก็มีคนในมหาลัยเนี่ยเขาก็บอกว่าให้โอกาสเขาก็บอกว่าอ้าวงั้นอย่างนี้ไม่เรียนซอฟต์แวร์มาเรียนง่ายกว่าไหมเรียนไอที
อืม
หรืออะไรเงี้ยฮะก็เรียนก็ same story ฮะปีที่ 2 ผมก็ไม่ไปเรียนไม่ไปสอบใช่ฮะก็แน่นอนอันนี้ตกแล้วอันนี้ไม่ให้โอกาสแล้วอันนี้ไล่ออกจริง
ค่ะ
ครับก็พ่อเขาก็บอกว่าเอาเอิร์ธเอายังไงดีใช่ฮะจะเอายังไงกับชีวิต <laughs> เขาก็บอกว่ามาทำงานไหมอะไรครับเอิร์ธก็บอกว่าดีครับพ่อเอิร์ธเป็นคนชอบทำงานกว่า ก็กลับมาก็เลยเริ่มมาทำงานฮะก็ช่วยพ่อนะครับพ่อผมก็ทำบริษัทเทคโนโลยีจนตอนหลังเนี่ยครับก็ผมก็มาค่อยๆเรียนออนไลน์คอร์สนู่นคอร์สนี่เรียนไปเรื่อยเปื่อยเลยฮะจนมาถึงเรื่องของ Cyber Security ผมเจอแล้วผมบอกเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
เจอสิ่งที่มันใช่สำหรับเราใช่ไหม
ถูกครับมันใช่ มันใช่จริง ๆ ครับพี่เอิญแล้วผมเหมือนมันเหมือนรักแรกที่เจอเลย
โอ้โห
ขนาดอย่างนั้นเลย
หลังจากนั้นก็คือแบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้วเพราะรักแรกนี้มันคือแบบฝังใจแล้ว
ถอนตัวไม่ได้แล้วฮะ ใช่ มันฝังใจอะแล้วมันก็ไม่ได้เรียนแบบเป็นเชิงมหาลัยฮะ มันเป็นเชิง short course แล้วก็มีสอบ
อืม
cert เอิร์ธก็เรียนค่ายที่เขาเรียกว่าค่าย GIAC ย่อมาจาก Global Information Assurance Certification ฮะ ถ้าเกิดเปรียบเสมือนรถนะฮะ มันเหมือน Rolls Royce สำหรับ Certificate ทางด้านไซเบอร์ มันคือ top สุดของโลกเลยฮะ
ได้มากี่ cert แล้วคะเนี่ย
น่าจะ 20 กว่านะฮะใช่ฮะก็คือเยอะเยอะที่สุดเนี่ย
เออ เห็นว่าแบบได้เยอะมากเลย
แล้วมันไม่ใช่แค่เรียนนะฮะ เอิร์ธเรียนแล้วเอิร์ธได้ทำงานด้านนี้
มันปฏิบัติไปด้วยไงคะ
ถูกครับพี่เอิญของเอิร์ธเนี่ยครับเอิร์ธเรียกว่า experiential knowledge ทำให้เราเนี่ยครับ stick อยู่บนหัวเรา แล้วเอิร์ธก็เก็บมาเรื่อยๆฮะจนตอนนี้ฮะก็เยอะเยอะที่สุดในประเทศไทย
แล้วสรุปแล้วเรื่องเรียนเนี่ยมันจบลงตรงไหนคะ
ก็คือเอิร์ธก็ไปเจอมหาลัยอันหนึ่งชื่อ Champlain College ฮะอยู่ที่อเมริกาฮะ
ค่ะ
อันนี้เขาดังเก่งเรื่อง Cyber Security ฮะ
อืม
แล้วก็เรียนนั้นจาก Bachelor ก็คือปริญญาตรีใช่ไหมฮะ จากที่เราต้องเรียน 4 ปีนะฮะ เอิร์ธใช้ cert ของเอิร์ธเนี่ยครับ
ที่เราสะสมมาจำนวนมากแล้ว
หัก ที่เราสะสมมาจำนวนมากจริง ๆ แล้วเนี่ยครับมันหักถ้าเกิดหักแบบหมดเลยได้เนี่ยเอิร์ธไม่ต้องเรียนเลยเพราะเอิร์ธมีโอ้โหเอิร์ธมีทุกอันเลยนะฮะแต่เขาบอกว่ามันไม่แฟร์มันทำได้อย่างมาก 50%ก็เลยยังต้องเรียน
อ่า
2 ปีฮะ
ค่ะ
แต่เรียนเนี่ยเป็น fully online นะฮะเพราะว่าเอิร์ธเป็นคนที่ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย จบปริญญาตรีพูดง่ายๆตอนอายุ 28 ครับ ซึ่งสาขาที่เอิร์ธเรียนนะครับเขาเรียกว่าเป็น Bachelor of Cyber Security เลย
นี่ตรงเป๊ะเลยกับสิ่งที่เรา
ครับ ตรงเป๊ะฮะ
in love
ใช่ครับ
<laughs> คราวนี้แล้วยังไงต่ออะ
ก็คือว่าเอิร์ธทำบริษัทซึ่งเป็น Family Business นะฮะทำบริษัทชื่อ RV Connects ก็คือเป็นบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เขาเรียกว่า Local Defense Industry ฮะแล้วถ้าเกิดว่าตอนนั้นพ่อเอิร์ธเนี่ยครับก็ assign ให้เอิร์ธดูแล Cyber Security ทั้งบริษัท เราก็ไม่ทำให้พ่อผิดหวังนะฮะ ก็เรียนไปด้วย แล้วก็เอาความรู้มา apply เราก็ set up ระบบ Cyber Security ในบริษัทฮะ แต่เมื่อ 7-8 ปีก่อนมันก็มีเรื่องที่ช็อกเอิร์ธไอเราก็นึกว่าทางด้าน Cyber Security เนี่ยเรา Secure แล้ว แต่ตัวแฮกเกอร์เนี่ยครับมีหลายระดับในโลกครับ ระดับที่basic สุดเขาเรียกว่า script kiddies ก็คือเหมือนอยากทดลองดู YouTube วิดีโอว่าแฮกต้องทำยังไง
ง่ายอะลองหน่อยลองฝีมือหน่อย
ลองได้อะแล้วระดับเลเวลถัดไปเนี่ยเขาเรียกว่า organized crime ก็คือเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ที่เป็นกลุ่มโจมตีจริง ๆ เลย อันนี้ก็จะมีความ advanced กว่าหน่อย แต่ที่เราเจอนะฮะที่เราโดนโจมตีนี่คือแฮกเกอร์ที่เขาเรียกว่าระดับ nation state ฮะมันคือกลุ่มแฮกเกอร์ที่ถูกสนับสนุนโดยรัฐบาลต่างชาติ หรือหน่วยงานข่าวกรองต่างชาติ
อืม
ทำให้เอิร์ธเนี่ยครับจะต้องมาเรียนรู้ทางด้าน Cyber Security เพิ่ม และสร้างห้อง Security Operation Center ใน RV Connect ครับ
อืม
ห้อง SOC เนี่ยครับหรือ Security Operation Center ก็คือศูนย์ปฏิบัติการทางด้าน Cyber Security นี่แหละครับ ก็คือตอนแรกเราเริ่มมาจาก Internal Security ก็คือดูแลแค่ภายในบริษัท เวลาคนมาดูงานเยอะๆ คนที่เก่งๆเนี่ยฮะเขาบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงคุณเอิร์ธเปิดเลยเปิดเลย
งั้นอย่างนี้ตัวบริษัทเดิมของเราอ่ะก็คือบริษัทแม่นี่แหละเนาะก็เหมือนเป็นห้องทดลองเป็นพื้นที่ที่ให้เราลองทุกอย่างมาหมดแล้ว
ถูกครับ
ในระดับ Advanced เลย
ใช่ครับ เพราะว่าเราเจอภัยคุกคามจริงที่ Advanced ใช่ไหมฮะแล้วก็เลยต้องทำให้ทำนู่นทำนี่อ้าวพอทำไปทำมา
ค่ะ
ไม่ได้คิดจะเป็น service ฮะแต่ว่าทำไปทำมาเราก็คิดว่าเออ แล้วทำไมเอิร์ธแทนที่เราจะทำแค่ internal ทำไมเราไม่ทำให้คนอื่นด้วยล่ะ เพราะว่าหลายคนที่เขาไปดูห้อง
อืม
SOC มาทั่วโลกแล้วเขาก็บอกว่าของเราเนี่ยแบบระดับดีมากเลย เขาบอกว่าเราเป็นระดับ international ได้ ก็
อ่า
นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะ
มีคนมาบอกแล้วว่าอยู่เจ๋งมากนะอยู่ต้องทำอะไรสักอย่างและที่จะเอาบริการของที่เรามีเนี่ยออกมาให้คนอื่นได้ใช้
ครับ ใช่ครับ ถูกครับพี่เอิญ
แล้ว ออกมาไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเราก็คาดหวังที่จะไปในระดับโลกเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับ ถูกครับ vision ของเอิร์ธนะฮะ ก็คือเอิร์ธไม่อยู่แค่ local เอิร์ธไม่ได้อยู่แค่ regional ใน Southeast Asia เอิร์ธจะไประดับ global
อย่างนี้ก็คือ Cynclair เนี่ยก็เลย spin off ออกมาจากบริษัทเดิมซึ่งต้องบอกเป็นบริษัทแม่ไหมคะ RV Connect
ใช่ครับ
ค่ะ
เราเลยอยากที่จะแยกตัวออกมาแล้วสร้างเป็น entity หรือแบรนด์ใหม่อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือเจ้า Cynclair นั่นเอง
แล้วพอเรามีบริษัท Cynclair แล้ว Cynclair เนี่ยเปิดมาเป้าหมายคือทำอะไรคะ
Cynclair นะครับก็คือการให้บริการทางด้านไซเบอร์เอิร์ธโฟกัสที่บริการเดียวฮะเราทำแค่อย่างเดียวแล้วเรา specialize มันฮะก็คือ mdr ครับ
ย่อมาจาก
ย่อมาจาก Managed Detection and Response ครับ มันคือการที่เราบริหารการตรวจจับแฮกเกอร์นะฮะ และถ้าเกิดเราตรวจจับได้ก็คือ detection นะครับ และก็ response แปลว่าการจัดการกับภัยคุกคาม ให้ออกไปจากระบบนะครับทำให้ บริษัทเนี่ยครับไม่ถูกโจมตีหรือไม่สามารถให้เขาสร้างความเสียหายได้นั่นเอง
MDR เนี่ยมันเป็น category หนึ่ง
ครับ
ของเรื่องการทำเรื่องของ Cyber Security
ใช่ฮะ
มันคนละอันกันกับ Antivirus ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่า Antivirus มันเป็น Product มันจะไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แต่ MDR เนี่ยครับเป็นการให้บริการครับ สิ่งที่เราทำใน MDR เนี่ยฮะก็คือเราดึง alert หรือว่า log เนี่ยครับที่มาจาก Antivirus ที่มาจากอุปกรณ์ Firewall หรือ Sensor Security ต่างๆ ที่เขามีเอามา correlate ก็คือเอามาเชื่อมจุดกันเพื่อหาการโจมตีนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเจอการโจมตีแล้วเนี่ยเราจะเอาเขาออกไปจากระบบครับก็คือมันเป็นบริการที่ complete กว่า
ทราบข่าวว่าไปดูเนี่ยเห็นว่าคือได้รับการแนะนำ recommend จาก Gartner เลยเหรอ
ใช่ครับ ซึ่งเราเป็นบริษัท MDR เจ้าแรกนะฮะและเจ้าเดียวตอนนี้ใน Southeast Asia ถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจของคนไทย เป็นบริษัท tech ไทยที่ได้รับรองมาตรฐานอย่างนั้นจริงๆนะฮะก็เราก็เป็นเจ้าแรกใน Southeast Asia ที่เป็น MDR แล้ว approve ไปอยู่ใน Gartner
นี่คือแบบว่า บริษัทของคนไทยด้าน Cyber Security เนี่ยคือเทียบชั้นบริษัทดังๆระดับโลกเลยนะ
ถูกครับ แล้วก็ของเราเนี่ยครับ เวลาพูดถึงบริษัท Cyber Security ในไทยส่วนมากเป็น System Integrator ใช่ครับ ก็คือคนบูรณาการระบบ
เอา Product ของประเทศนั้นประเทศนี้มารวมกัน
แต่ของเราเนี่ยเรา develop พัฒนา Product พัฒนาแพลตฟอร์มเองสำหรับการให้บริการเลย
อืม อืม
อันนี้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้า Gartner ด้วยนะฮะ เพราะว่ามันเป็น Key Differentiator นะฮะ เป็น Unique Selling Point ของเรา
แล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะ Cynclair
Cynclair นะครับ 2022 ฮะ
2022 ตอนนี้ 2024 ก็ประมาณ 2 ปี แล้วตอนนี้มี
ใช่ครับ
partner ต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
ตอนนี้ Official นะฮะ มี 7 ประเทศครับ ก็คือมีประเทศไทย มาเล อินโด สิงคโปร์ บรูไน อินเดีย พม่า ใช่ฮะ 7 ประเทศเรามี partner แล้วเราก็มีลูกค้าต่างประเทศด้วย
คราวนี้มาถึง Product ที่เพิ่งเปิดตัวไปที่เมื่อกี้เอิร์ธเห็นบนเวทีเมื่อสักครู่นี้นะคะ วันนี้เราเปิดตัว Azurites Open XDR
ครับ
ให้คุณเอิร์ธอธิบายหน่อย มันคืออะไร แล้วมันมีจุดเด่นที่มันแตกต่างจาก Product ของคนอื่นๆยังไงอะคะ
ตอนนี้เราให้บริการ service ที่เขาเรียกว่า MDR การ MDR เนี่ยครับจะต้องไปประกอบไปด้วยซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยฮะก็จะเป็นตัว Open XDR นะครับ มันย่อมาจาก Open Extended Detection and Response ก็คือตัวซอฟต์แวร์ที่เอาไว้เน้นในเรื่องของการเก็บ log จากหลาย ๆ source log คืออะไร Activity ของคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น Network Activity หรือว่า Activity ที่อยู่บนเครื่องนะฮะ เพื่อทำการ detect กับ response ก็คือตรวจจับแล้วก็ ทำการจัดการโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่ง open XDR จะเป็น tool ที่เราเอาไว้ใช้บริการให้บริการ MDR ให้กับลูกค้าครับ ซึ่งตัว open XDR ของเราเนี่ยหรือมีความแตกต่างกับเจ้าอื่นเยอะมาก อย่างเช่นเราเอา generative AI มาช่วยวิเคราะห์เคสอัตโนมัติ ปกติเวลาเราทำ MDR ครับพี่เอิญฮะเราต้องเขียน report ให้ลูกค้าเขียนรายงานใช่ไหมฮะ
ค่ะ ซึ่งมันอ่านไม่รู้เรื่องค่ะ
เราก็เลย develop เป็นตัว generative AI นะฮะ ซึ่งทำการเขียน report แล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่า explainable cyber security ก็คือการที่ย่อยคอนเซปต์ cyber security ให้เป็นศัพท์ง่ายๆ ให้กับคนทั่วไปให้เขาได้เข้าใจ อันที่2เนี่ยฮะก็คือเขาเรียกว่า threat hunting ก็คือการล่าภัยคุกคามฮะ ปกติห้อง SOC หรือ Security Operation Center เนี่ยฮะที่เอาไว้เฝ้าระวังเนี่ยฮะมันเป็นเขาเรียกว่า reactive approach ฮะ
คือต้องรอให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนแล้วมี alert มาถึงจะดำเนินการ
ถูกครับ ถูกครับพี่เอิญฮะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็นั่งยังนั่งเฝ้ามอนิเตอร์อยู่ใช่ไหมฮะ แต่ของเราเนี่ยเราเห็นว่าวิธีนั้นมันไม่ถูก เพราะว่าถ้าเกิด alert มันไม่ขึ้นเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเขาหลบตัวเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจจับได้จริงไหมฮะ
อ่า ค่ะ แต่มันก็ทำให้เราเดือดร้อนไปเรียบร้อยแล้วไง
ถูกครับเราก็เลยต้องมีการที่จะไป
อืม
search log ที่เป็นระดับเชิงลึกทุกเครื่องในองค์กรเนี่ยฮะเขาเรียกว่า threat hunting ฮะเป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่าเป็น proactive approach ฮะอันที่ 3 ก็คือ automated incident response playbook สมมุติว่าคอมพี่เอิญโดนแฮกใช่ไหมฮะ พี่เอิญก็ต้องเรียกคนที่เป็น expert มาสมมุตินะฮะ ซึ่งกว่าเขาจะขับรถมาหาพี่เอิญได้โอ้โหใช้เวลานาน แต่ของเราเนี่ยครับสามารถเอาแฮกเกอร์ออกไปจากระบบแบบ fully
อ่า
automatic ได้เลย โดยที่เป็นรีโมทด้วยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น 3 ข้อหลัก
ภายในระยะเวลาประมาณไม่เกิน
ของเรา promise กับลูกค้าว่า time to detect ก็คือเวลาในการตรวจจับ
อืม
time to investigate ก็คือเวลาในการวิเคราะห์นะฮะแล้วก็
ค่ะ
time to respond ก็คือเวลาในการเอาแฮกเกอร์ออกเนี่ยครับสามอันนี้เนี่ยครับรวมกันไม่เกิน 20 นาทีฮะ
โหเร็วมากนะ
ของทุกเคส เร็วครับ เพราะว่า standard global ของโลกที่เป็นอันดับหนึ่งที่เอิร์ธเป็น baseline ที่เอิร์ธจะแข่งด้วยฮะ
ค่ะ
อันนั้นเขาบอก 22 นาที เอิร์ธก็เลยบอกน้องกับทุกคนว่าทำไงก็ได้เราต้องต่ำกว่าเขา
โอเคค่ะโดยทั่วๆไปอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณสักกี่นาที
เขาก็จะแบ่งเป็น severity ครับ อย่างเช่นเคสที่เป็น critical high medium low ถ้าเกิดเป็น critical ก็สมมติว่าตรวจจับแล้วก็ response ต้องภายใน 60 นาทีถ้าเกิดเป็น high level นะฮะก็คือต่ำกว่าก็อาจจะ 120 นาที medium ว่าไปนะฮะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยทาง speed เพราะ cyber security มันเน้นเรื่อง speed ฮะเรามั่นใจด้านนี้ฮะ
ถ้างั้นอันเนี้ยก็คือจุดเด่นที่เป็นจุดต่างจุดขายของ service ของเราเลย
ถูกครับ
คือถ้าใครเขาสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมนี่เขาดูได้ที่ไหนคะ
ก็เว็บไซต์ Cynclair ของเราแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนอยากติดตาม Activity ของ Cynclair นะฮะ ก็มี LinkedIn หน้า LinkedIn ด้วย
วันนี้เราเปิดตัว service ตัวนี้ไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยมองอนาคตว่าจะทำอะไรต่อคะของ Cynclair
สิ่งที่เอิร์ธอยากทำก็คือในเรื่องของ B2C พี่เอิญเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนี้คนน่าสงสารมาก เก็บเงินมาทั้งชีวิตเกษียณทีโดนโอนเงินโดน scammer หลอกใช่ไหมฮะ บางคนฆ่าตัวตาย
โดนแก๊ง call center หลอก
ใช่ฮะเอิร์ธยอมไม่ได้ แล้วก็เขาก็คือเพื่อนมนุษย์ แล้วเอิร์ธฟังเรื่องนี้แล้วเอิร์ธไม่รู้สิฮะ มันขึ้นแล้วมันยอมไม่ได้จริงๆ เอิร์ธก็เลยอยากทำ mobile application ใช้ที่เป็น AI ในการตรวจจับ behavior ที่มันแปลกๆ เช่น คนที่ไม่รู้จักเบอร์ที่ไม่รู้จักอยู่ดีส่ง SMS มา SMS นั้นกดคลิกแล้วมันกดให้ add ไลน์กดให้ add ไลน์แล้วภายใน 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงมีการเปิด mobile bank app ต่อ บวกกับ factor ต่างๆ เราก็จะสามารถที่จะใช้ AI วิเคราะห์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอิร์ธจะทำอันต่อไป แต่อันนั้นยังไม่ใช่เป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของประเทศหรือของโลกนะฮะภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของประเทศหรือของโลกเนี่ยฮะมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า information warfare ฮะ
อ่า
หรือการที่ใครคุม social media space
อืม
คนนั้นเป็นผู้ชนะ การที่เราจะเปลี่ยนความคิดของคนในประเทศได้เขามีเทคนิคนี้ฮะ การคุม social media space หรือ information warfare หรือ strategic communication การคุมความคิดคนในประเทศได้นะครับ
อ่า
เท่ากับเราครองประเทศนั้นแหละฮะ
มันเป็นการรบอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ถูกครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอิร์ธจะทำ Cynclair จะทำอันหลังสุดก็คือว่าการให้ awareness กับทุกคนในประเทศ เพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของ information warfare ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากวันนี้ก็ได้ฟังเรื่องราวน่าสนใจแล้วก็เรื่องราวดีๆจากคุณเอิร์ธนะคะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับพี่เอิญครับ ครับ สวัสดีครับ
และขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ